เอาเรียนเชิญนั่งกันใกล้ๆทางนี้ เดี๋ยวจะเริ่มทำพิธีแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวเย็นนี้จะมีงานนะครับแล้วก็มี พิธี มีกิจกรรมนะครับ มัจฉาพาโชคนะก็จะมีผู้คนหลั่งไหลกันมาเยอะนะครับเพื่อไม่ให้ กิจกรรมไปเบียดกันนะครับผมก็จะขอเริ่มทำพิธี บายสีสู่ขวัญพระแม่โพธิ์ศพณบัดนี้ เดี๋ยวให้พี่น้องขึ้นมากันนะเพื่อทำพิธีจะได้เวียนรอบข้าวกันนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับ ผู้ที่ร่วมบุญบูชาพระแม่โพธิ์ศพมา ในเบื้องต้นนะครับ ส่วนใครที่ยังไม่ได้ร่วมบุญนะครับเดี๋ยวก็ มีโอกาสก็ขึ้นมานะครับ ในช่วงท้าย ช่วงพิธี เชิญแม่พระโพธิ์ศพ จะมีนางรำนะครับเป็นเทพบุตรเทพธิดา ตัวน้อยๆนะครับมารำเชิญขวัญแม่พระโพธิ์ศพ นะครับพี่น้องสามารถ มาร่วมเป็นกำลังใจนะครับให้กับเทพบุตรเทพธิดาตัวน้อยๆกันได้เลยนะครับ รอบหนึ่งสองสาม เริ่มเลยนะ เพราะเดี๋ยวจุดจุดนู่นนะเทียนด้วยนะจุดธูปจุดเทียนนะ จุดธูปจุดเทียนอันนี้ยังไม่จุดแล้วก็ กราบสามครั้งแล้วลงมาเปิดน้ำหวานให้มันเลย ปาลุยปาลิมาใกล้ๆมาใกล้ๆขยับมาขยับมา ไอ้หนูเอาข้าวมาใส่พานนี่เลยมาแล้วก็นั่งกันอยู่ตรงใกล้ๆนี่เลย เดี๋ยวมีของแจกวันนี้ เดินบนได้ไหมมันจะร่วงป่ะ เออ เอาพร้อมแล้วนะครับขอตัวแทนกรรมการวัด นะครับจุดธูปจุดเทียน บูชาสักการะพระแม่โพธิ์ศพ ขอเรียนเชิญ ทิปอตนะครับทิปอตนะ อ่ะทุกคนพนมมือ นะครับขณะนี้นะครับตัวแทน คณะกรรมการวัดดงแขวนนะครับก็ได้จุดธูปจุดเทียนบูชาสักการะพระแม่โพธิ์ศพ พร้อมทั้ง ถวาย น้ำดื่ม น้ำหวาน และก็เครื่องสักการะบูชา แด่พระแม่โพธิ์ศพอยู่นะครับ
ไม้ อ๋อเห็นแล้ว
ในเบื้องต้น ผมจะอัญเชิญเทพเทวา ที่สิงสถิตอยู่ณสถานที่แห่งนี้ มาร่วม ในพิธีบายศรีสู่ขวัญพระแม่โพสพเพื่อความเป็นสิริมงคล ขอเรียนเชิญพี่น้อง ประนมมือขึ้นโดยพร้อมเพรียงกันและก็อธิษฐานจิตไปพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ผลิตวา นะเมตังสเมตาภทัน ตา อวิคิตจิตาปริตังภนัน ตุ สักเขกาเมจรูเปคิริสิหรตเต จันตริเค วิมา เน ทีเปละเท จะคาเมตรุวนะขหเน เคหะวัตุมิเข เต ภุมมาจายันตุ เทวาชรธารวิสเมยะขะคันธพนา คา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะระวจนัง สาธโวเมสุนัน ตุ ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโลอายัมภทันตา ธัมมสวนกาโล อายัมภทัน ตา ให้โหร้องขึ้นสามที มโหรีด้วยช่วยกันอวยชัยและต้อนรับเทพพยดาณกาลบัดนี้ เครื่องไฟไม่ต้องเปิดนะครับ วันนี้วันที่หนึ่งใช่ไหมเนี่ย จะประคุณใครรับหิวดังขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งบ่ายนี้เลยนะ ดีมากดีมากขอให้รวยกันทุกคนเลย
โอ้
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัม มา สัม พุท ธัสสะ คนอื่นเอามือลงได้ เดี๋ยวให้หมอ ไหว้ครูก่อน
ประนมหัตถ์ นมัสการเอ่ยขึ้นเนื้อ เทียน เอ่ยตั้งธูปเทียนเงยไหว้ คุณครู เอ่ยขึ้นบูชา เอย จากขอ เคารพ คุณ เอยบิดรมารดา เอ้ยที่ได้เลี้ยงดู เงยลูกมา จนโต ใหญ่ จากขอ เคารพ คุณ พระรัตนตรัย เอ้ยที่ได้คุ้มครองเงยประเทศไทย ให้รุ่มเย็น แล้วขอเชิญเทวาเธอ ทั่วทุกทิศ แล้วขอเชิญเทวาเธอ ทั่วทุกทิศ มาสิงสถิตละเธอ ใน พิธี ข้าจะทำขวัญละเธอ ในวันนี้ ข้าจะทำขวัญละเธอ ในวันนี้ ขออย่าได้มีอย่าได้มี ซึ่งโพยพาย